ครับมาพบกันอีกนะครับกับช่องน้องใหม่นะครับ ช่อง รวยรวย channel นะครับสำหรับช่องรวยรวย channel นะครับ ก็จะมีนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับที่จะพานะครับ เพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักนะครับ และก็มารวยด้วยกันนะครับ กับการ เก็บสะสมเหรียญนะครับ ที่เรา ควรที่จะนะครับ เก็บและก็ วันข้างหน้านะครับ อาจมีราคาสูงแน่นอนนะครับสำหรับ เหรียญชนิด 5 บาทนะครับ มาดูกันครับว่าเหรียญที่ทาง รวยรวย channel นะครับ จะพานะครับ เพื่อนๆนะครับที่สะสมเหรียญอยู่นะครับ มาทำความรู้จักกับเหรียญชนิด 5 บาทนะครับ องค์ร9นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ จะมี รูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ย ภายในวงขอบเหรียญครับ ด้านขวา จะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ด้านซ้ายจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนะครับ รูปเก้าเหลี่ยมนะครับ นั่นก็คือด้านหน้าของเหรียญ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูป พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ซึ่ง ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เป็นรูปเก้าเหลี่ยม ด้านบนจะมีข้อความว่าประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่ผลิตก็คือ 2535 นะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับว่าปีพุทธศักราช 2535 นะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างหายากนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ทางรวยๆก็นะครับ จะพานะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาชมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญปีพ.ศ. 2535 ชนิด 5 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 48,939,620 เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าจำนวนการผลิตไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็เห็นมีมูลค่านะครับที่มีการขายกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 90 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี 35 เห็นหลายเว็บนะครับที่มีการเปิดขายนะครับ อยู่ประมาณ 90 บาท แต่อันนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ก็คงจะ มีมูลค่าไม่มากนะครับ ไม่เท่ากับที่เขาประกาศขายนะครับ สำหรับเหรียญ ชนิด 5 บาทปี 35 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญเก่าพอสมควรนะครับ และก็ค่อนข้างหายากในปัจจุบันนะครับผม สำหรับข้อมูลนะครับ ข้อมูลของเหรียญ ที่ช่อง รวยรวย channel นะครับ ได้นำมาฝากนี้นะครับ ก็จะ ถือว่าเป็นเหรียญที่ หายากนะครับ ทางช่องรวยๆก็หาได้มาแค่เหรียญเดียวนะครับ มีเหรียญเดียว ปี 35 ถือว่าหายากมากนะครับ เพื่อนๆก็ลองนะครับ ลองหาดูนะครับว่า ปี 35 พอมีไหมนะครับ ทางช่องรวยๆก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ที่สะสมเหรียญอยู่ณขณะนี้นะครับ จะได้สะสมนะครับ ไปพร้อมๆกัน และก็มารับข้อมูลนะครับ ข้อมูลกับทางช่องนะครับ ว่า มีข้อมูลที่พอที่จะ ให้ทางพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้รับทราบนะเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญว่า เป็นอย่างไรนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรวยๆ Channel นะครับ ได้ ทำคลิปนะครับ คลิปดีๆ สาระดีๆนะครับ มาฝากเพื่อเราจะได้ รวยๆไปด้วยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ